ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันด่านเจดีย์สามองค์นะครับ สังขละบุรี กาญจนบุรี วันนี้ด่านก็ยังไม่เปิดนะครับ ยังไม่สามารถข้ามไปเที่ยวประเทศเพื่อนบ้านได้นะครับ เราอยู่กันที่ด่านเจดีย์สามองค์นะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวนะครับคึกคักพอสมควรนะครับ ในวันเสาร์ด่านเจดีย์สามองค์สำหรับใครที่จะข้ามไปฝั่งพม่านะครับ ยังไม่เปิดนะครับ ในทุกๆด่านของชายแดน ข้ามไปดูเจดีย์กัน
วายแล้วให้เด็ด เด็ดยอด
ตลาดสินค้าของฝากชายแดนเปิดนะครับ มีผู้คนคึกคักอยู่ ขายแล้วขายแล้วนะครับ ก็มาเที่ยวกันได้นะครับ แต่ถ้าข้ามฝั่งยังข้ามไม่ได้นะครับด่านเจดีย์สามองค์อากาศดีนะครับ วันนี้ฝนไม่ตกยังไงก็ฝากมาเที่ยวกันได้นะครับ